ในตอนนี้ Delta Force เนี่ยมันจะมีกิจกรรมตรุษจีนครับ และในซีซั่นล่าสุดเนี่ยซีซั่นสามมันมี Airdrop แล้วพูดถึงตรุษจีนจะมีอะไรอ่ะ ก็อังเปาปะซองแดงอ่ะ ใครๆก็อยากได้เปิดมาจะได้ตังค์เออ ใน Delta Force ก็มีไว้กิจกรรมนี้ โดยที่ Airdrop เนี่ยมันจะมีอังเปาอยู่ด้านใน หรือว่าในตู้เซฟมันจะมีอังเปาอยู่ด้านใน ผมก็เลยแบบ เฮ้ย ถ้าเราเก็บอังเปาเยอะๆแล้วมาเปิดรวดเดียวแม่งน่าจะฟินน่าดูเลยว่ะ หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เลยไล่เก็บอังเปาครับ เก็บมาได้ เก้าสิบซอง เอาล่ะ ก่อนเปิดซองผมขอขอบคุณ sponsor ของวันนี้ก่อนครับ ร้าน Termcodegame สำหรับใครที่กำลังสนใจที่จะเติม Delta Force นะครับ ก็ร้านนี้เลยร้าน Termcodegame รับเติมทั้ง Garena แล้วก็ Steam เลยสำหรับ Steam เติมแบบ ยู ไอ ดี ส่วน Garena จะเป็นเติมแบบ ไอ ดี Pass นะครับ ก็สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้านนี้เลยร้าน Termcodegame แล้วนอกจาก Delta Force เนี่ยเขาก็รับเติมเกมอื่นด้วยนะ แล้วถ้าใครจะไปใช้บริการเนี่ยอย่าลืมใช้โค้ด ที จี นัท ยี่สิบห้า นะครับ จะได้ส่วนลดเพิ่มด้วย บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหา Termcodegame ได้เลย ลิงก์ร้านเติมอยู่ใน description นะครับ ขอซองแดงมั่ง ถ้าได้เพชรเดี๋ยวเขาให้เธอพันหนึ่ง
โอ
เออคุณดิวอย่า
้
คุณดิวคุณดิวคุณ
ถ้าได้เพชรนะ โอเค ครบละ มา กี่ซองอะทับเก้าสิบซอง มาครับ แปดหมื่น แปดหมื่น อุ้ยแปดหมื่นอีกแล้วสามแสนแล้วนะ เออหมื่นแปด แปดหมื่น แปดหมื่นอุ้ยแปดหมื่นรัวๆเลยวะอุ้ยแสนแปดเฮ้ยอุ้ยเชี่ยรวยนะหมื่นแปด
เกลือจังวะ เกลือจัง ต้องแสน
หมื่นแปด
แสน ต้องแสนแปดเท่านั้นนะ
แปดหมื่น ไม่อยากได้เป็นเงินอยากได้เป็นเพชรอะ เนี่ยอยากได้เม็ดเนี่ยเฮ้ยมีแปดแสนด้วยนี่หว่า
ใช่
แปด
ล้านหนึ่งอ่ะ
แสนแปดหมื่นแปดหมื่นแปดแปดหมื่น
ก็เห็นแววแล้ว
หมื่นแปด
คุณอังลองไล่จากลงล่างขึ้นบนไหมลองไล่จากงูไหม
โอ้โห อ่าอ่าอ่า โอ้โหงูหมื่นแปด
ไล่จากงูออกมา
โอ้หมื่นแปด หมื่นแปด
เออ
แป๊บนึงเนี่ยเปลี่ยนตัวกัน
เพชรมันอยู่เพชรมันอยู่แถวที่สี่
อ๋อเดี๋ยวที่สี่งั้นเปิดเลยแล้วกันโอ้แปดหมื่น
แถวที่สี่สองที่สาม
หมื่นแปด แปดหมื่น สองแสน หมื่นแปด หมื่นแปด
น่าจะได้แปดแสนวะไอ้เหี้ยเลทน้อยยังวะ
โอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ของที่เอาไปแตกในเกม <laughs> จะได้คืนคืนเลยวะ
ผมยังไม่เห็นแปดแสนเลย มันไม่ต้องมาวะเพชรอ่ะเฮ้ยแต่ถ้าถ้าได้เพชรผมเสียพันหนึ่งนะเว้ย หมื่นแปด
เอ็ดมันเท่าไหร่อ่ะ
หมื่นแปดสิบล้าน
อ๋ออ๋อ
หรือสิบสองล้านนี่แหละ โอ้โหหมื่นแปดสามทีติด แปดหมื่น แปดหมื่นหมื่นแปด
อ่ะกูนอนแล้ว
หมื่นแปด
เปิด ยังไม่ได้
หมื่นแปด เฮ้ยเออแสนแปด หมื่นแปดหมื่นแปดแปดหมื่น หมื่นแปดหมื่นแปด แปดแสนเอ้ยแสนแปดเชี่ยเมาแล้วเนี่ย หมื่นแปด
ไปเปิดพรุ่งนี้ไหม
แปดหมื่น
<laughs> วันนี้ดวงไม่มาเว้ย
แปดหมื่นหมื่นแปดไม่ผมต้องเปิดรวดเดียวให้หมดจะได้อันนี้คลิปหมื่นแปด เนี่ยมันต้องกดคลิกแล้ว open ด้วยเฮ้ยหมื่นแปดคลิกแล้ว open ด้วย เฮ้ยนี่ไงแปดหมื่น หมื่นแปด เนี่ยจะหมดแล้วไหนเพชรแปดแสนกูยังไม่เคยเห็นเลย เออต้องเขย่าซองปะ
เออเออลองจับทองเขย่า
เออหมื่นแปด แปดหมื่น
เงินปิวเงินปิว
หมื่นแปดไอ้เหี้ย โอ้โหไหนแปดแสน
คุณอังในนั้นมันมีน้ำพักน้ำแรงของพวกเราทั้งทีมเลยนะ
ก็ทางยีมอะแต่แบบ
<laughs>
โอ้ จะหมดแล้วอะ
แย่แล้ว
กูจะไม่ไปแล้ว airdrop อะ
ได้คืนได้ก็สิบล้านเอง
ไม่ถึงผมได้มาสามล้านเอง
แย่แล้ว คุณคุณได้มาแค่ห้าล้านผมนั่งดูอยู่
มีคนบอกว่าเริ่มมีคนนับอยู่ว่าเริ่มเท่าไหร่อ่ะ
มันเริ่มจากห้าล้านเมื่อกี้ที่ผมเห็น
ห้าล้านห้ามั้ง
เออเริ่มห้าล้านห้า
เออห้าห้าแล้วตอนนี้
ก็ได้มาห้าล้านห้าตอนเนี้ย
ห้าล้าน
มันไม่มีอยู่จริงเว้ยเพชรอ่ะ ซี่ซองสุดท้ายแล้วเนี่ย
เอาไปล้อมงูเอาไปล้อมงู เอาไปล้อมงู
เอาลองงูลอง
ล้อมงูล้อมงูอ่าอ่าเป็นเป็นแบบ
ผม
โอ้เหี้ยแม่ง
คุณคุณดิวว่าขายกูว่างูเนี่ยตัวประมงคลเลยขายไปก่อนไหม
ขาดด้วยฮึบ มันนี่ปีงูโอ้ยเชี่ยหมด ไหนเพชร แปดแสนยังไม่มีเลย
<laughs>
แปดแสน ยังไม่ออกเลย
โอ้ยคุณดิวคุณคุณอังผมเห็นแล้วไอ้เกลือไอ้เหี้ยเกลือเต็มเลย เกลือเต็มคลังเลย
โอ้
เกลือทั้งนั้นน่ะ งูอะ
เหลือแต่เกลือเงินไม่มีแล้วเหลือแต่เกลือไปไปหมุนหมุนหมุนไอ้หมุน
เออ คุ้มไหมวะเนี่ย
elite หมุน elite ไปหมุน elite ต่อ
เหมือนอีลิทคือ
หมุนหมุนไอ้ตัวตัวละครอะ
โอ้ไม่มีตังค์แล้วนี่ไงหมุนแมนเดลดวงมาอยู่กับแมนเดลเปล่า
เออ
เออเออเออ
ไหน ๆ ก็มาแล้ว มาให้หมด
โอ้โหโอ้โห
โอเค
โอ้โห
ได้เสียงได้เสียงละ
<chuckles>
เอ้ยก็สวยอยู่
ไอ้สวยอยู่อันนี้สวยอยู่แพงอยู่มั้ง
อุ้ยอุ้ยสวยสวยผมว่าสวย
นี่ หมุน หมุนตัวละคร
แต่
หมุนตัวละคร
ประเด็นคือ
ลองขายดิ
อีกที
ลองลองลองขายขายได้เท่าไหร่
อ่าหมุนตัวละครหมุนตัวละคร
อยู่ใน
มันสีฟ้าเอง
สตอร์ อยู่ในสตอร์
ฟ้าแต่มันสวยนะมันอาจจะขายได้แพงก็ได้
สี่สิบ
<chuckles>
โอ้เหี้ย
ไม่
อิงกี้ผม พันหนึ่งแล้วอะดิ
เออ
ผมก็พอๆกันอะผมก็พอๆกันอะ
โอ้โฮ
ไหนดูดิ
อ่าอ่าอ่า
นี่ดวงอยู่นี่ ดวงอยู่นี่ เชื่อผมได้
เออดวงดวงมาอยู่ตรงนี้ได้เลยเปล่า
ได้เลย
มันต้องเป็นมันต้องเป็น cutscene สีอะไรวะผมยังไม่รู้เลย
มันต้องแว้งแดงอะ
ไม่รู้อะ
ต้องเป็นสีแดง ต้องเป็นสีแดง
สีแดงเลยเหรอ
มันต้องแดงเหรอ
เนี่ย ๆ ตรงเนี้ย ตอนเนี้ย ต้องเป็นสีแดง
โอ้โห
โอ
เห็นแต่แมว
้
<laughs>
ไม่ไม่มีอะไรเลยปืนยังไม่ได้เลย
กู เลย กูเป๊ะเลยสี่อันเนี่ย
เออพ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 อแยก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 อร่อยอีกสักอันไม่มีตังค์เอ้ยเชี่ยแม่งมีด้วยชิบหายละ
งอแล้วก็ได้นะ
ไม่อยากได้ดีวูฟไปดิไม่ได้เล่นดีวูฟ
แต่อี อีกี้มันจะได้แล้วนะอีกนิดนึงนะ
อ่าอิงกี้อ่ะอิงกี้ หมุนงูหมุนงูของงู
เออเออเออ
อ่าไปดูงูไปดูงูเออไปดูงูเอาเอาทองไปล้อมงูกัน
สักสามที เออรู้รูมาหน่อยรู้มาหน่อย
เออเมื่อกี้มีทองน่าจะเอาทองมาอัดนะมีโอ้ทองแท่งไม่มีเหรอ
ไม่มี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 
แทน
เอ่อ
เออ
ทำพิธี
ทองแท่งทองแท่งเออทำพิธี
เออรูปมาหน่อยรูปมาหน่อยรูปมาหน่อยเออ
มีมีสามตัวเมื่อกี้นาฬิกาเออ
เออ ทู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 
ดูดู
<giggles>
เอ็กโคเดียเหรอวะเอ็กโคเดีย เอาไปไปไป
เอาเอาเอาวะ
แม่งูเอ๋ย
อีกกี้ก็อีกกี้ก็
แม่งูเอ๋ย
แดง แดงแดงแดง
แดงดิวะ โอ้ยมึงโดดลงไปในน้ำอีก
ปัญหานี้เว้ยรูปหลายทีแล้วแดงหน่อยเถอะ
เออจริงเออปึ้มโอ้โหเชี่ย
โคตรมูหลาดไอ้ตัวนี้มันโคตรมูหลาด โอ้โหโอเค เอานอนดูเล่นกัน
เฮ้ย แต่ช่องแชทชอบนะอัง
โอ้โห ไม่ชอบเลยเงินผมเหลือร้อยยี่สิบเนี่ย
เออ
โอ้โห
ยินดี ยินดีด้วยคุณชนะยินดีด้วยคุณชนะ
โอ้ เศร้าอะ